สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นางมาแนะนำวิธีการตัดกลีบดอกไม้จันทน์นะคะ อันนี้จะเป็นกลีบเสริมนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นกระดาษที่เราซื้อมาเป็น 1 มัดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มัดละ 120 บาท มัดหนึ่งมีกิโลกับ 7 ขีดค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพิมพ์นะคะ พิมพ์อันนี้เราตัดเองได้จะเป็นพิมพ์ 13 พิมพ์ 13 หมายถึงเวลาเราวัดกระดาษตัวนี้ค่ะ เวลาตัดได้ 13 แผ่นนะคะ การตัดก็ง่ายๆนะคะทุกคน แบ่งกระดาษเท่าที่เราแบบตัดง่ายนะคะ ตัดได้นะคะ เราหยิบกระดาษนะคะ แบ่งอย่างนี้นะคะ พอให้ตัดง่ายนะคะทุกคน ไม่หนาเกินไปเพราะว่ามันจะเจ็บมือนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ใช้คลิปนะคะหนีบไว้ เพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนเวลาตัดนะคะ แล้วก็นำปลายอีกข้างหนึ่งวางทาบกับตัวพิมพ์แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆนะคะ วางพิมพ์นะคะบนกระดาษแบบนี้นะคะ จากริมสุดนะคะ มันจะพอดีนะคะ แล้วเราก็ตัดตามพิมพ์ได้เลย บล็อกที่นางใช้จะเป็นบล็อก 13 นะคะทุกคน บล็อก 13 ก็คือเวลาเราตัดกระดาษออกมาได้ 13 ชุดแบบนี้นะคะ ตัดตามบล็อกนะคะ ไม่ต้องชิดมากนะคะทุกคน อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ แล้วก็วางไว้แล้วก็รอหนีบพร้อมกันทีเดียวนะคะทุกคน แค่นี้ก็ได้แล้วจ้า